การประชุมเอกอัครราชทูตกงสุลใหญ่ ผู้ช่วยทูตฝ่ายพาณิชย์ และฝ่ายส่งเสริมการลงทุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อการทูตเศรษฐกิจเชิงรุก ณ วิเทศสโมสรกระทรวงการต่างประเทศวานนี้ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มอบนโยบายว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทีมประเทศไทยทั้งภายในประเทศ และที่ประจำการอยู่ต่างประเทศ ได้มาร่วมกันกำหนดแนวทางและกลยุทธ์ขับเคลื่อนนโยบายต่างประเทศสู่ยุคใหม่ เป็นการทูตที่จับต้องได้ โดยยึดผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนเป็นที่ตั้ง โอกาสนี้ขอให้ทีมประเทศไทย ช่วยกันคิดและวางแผนการทำงานให้ครอบคลุม ทั้งการค้าขาย นำเข้าส่งออกและการลงทุน ทั้งในประเทศและนอกประเทศ เพราะถือเป็นฟันเฟืองสำคัญของการทูตเศรษฐกิจเชิงรุก ขณะที่รัฐบาลมีบทบาทในการสนับสนุน และเอื้อให้การค้าการลงทุนเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น รวมถึงเร่งการเจรจา เอฟ ที เอ ให้สำเร็จ โดยย้ำจุดยืนของไทยในความเป็นกลาง ที่เป็นมิตรกับทุกฝ่าย ทั้งนี้เชื่อมั่นในความรู้และความสามารถของทุกคน ซึ่งถือเป็นทีมประเทศไทยของรัฐบาล ที่จะดำเนินการทูตแบบใหม่ ด้วยเป้าหมายของการเจริญเติบโตที่ยั่งยืน ซึ่งจะทำให้ไทยมีอิทธิพล มีเกียรติและศักดิ์ศรีในเวทีโลกมากขึ้น
ท่านต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็น specialist รู้ว่าประเทศเหล่านั้นบริษัทไหนบุคคลใดมีความสำคัญกับภาคธุรกิจต่างๆอย่างไรท่านต้องช่วยชี้ชัดให้ได้ว่าการเจาะตลาดแต่ละสินค้ามีปัจจัยอะไรที่สำคัญบ้างท่านจะต้องสื่อสารเรื่องประเด็นเศรษฐกิจประเด็นการนำเข้าส่งออกได้ทุกประเด็นตัวเลขขึ้นตัวเลขลงสินค้าไหนขายดีขายไม่ดีต้องพยายามรู้ให้หมดครับหรือใครกำลังจะทำเรื่องของการบล็อกของการค้าหรือจะมีการพูดคุยเรื่องการปิดกั้นการค้าท่านต้องรู้ก่อนวันนี้ยุคการทูตแบบเดิมหมดไปแล้วครับการทูตแบบใหม่จะถูกขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายการเจริญเติบโตและทำให้เรามี influence ในเวทีต่างๆทั่วโลกได้มากขึ้นให้ไทยกลับมามีเกียรติและศักดิ์ศรีอีกครั้งในเวทีโลก
ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่ากระทรวงพาณิชย์พร้อมสานต่อผลลัพธ์จากการที่นายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนประเทศต่างๆให้เกิดผลเป็นรูปธรรมชัดเจนด้วยการเปิดตลาดการค้าใหม่ๆในต่างประเทศควบคู่กับการรักษาตลาดเดิมโดยมีแผนเจาะตลาดตะวันออกกลางและตลาดแอฟริกา นอกจากนี้อยู่ระหว่างเจรจา เอฟ ที เอ อีกหลายฉบับซึ่งเริ่มชัดเจนมากขึ้น รวมถึงจะมีการปรับปรุงกฎระเบียบการค้าต่างๆ ให้สอดคล้องกับโลกยุคใหม่ เพื่อเป็นเครื่องมือสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการไทย ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน